ชาดกชาติที่ 374 สัมภวชาดก เด็กเจ้าปัญญา ศิลปินกฤษณาบุญแสนเป็นผู้ร้องผู้ลำทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บุตรคนรุ่งเรืองได้ด้วยปัญญา พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า อันพลังปัญญานั่นจัดว่าประเสริฐเยี่ยมยอดกว่าพลังทั้งหลาย บัณฑิตมีพลังปัญญาสนับสนุนจึงประสบความสำเร็จ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ ยละนอ คนเอ๋ยคน เกิดมาโลกานี้มีคนดี ประกอบอยู่ คนในโลกนั้นน้อหมู่มีคนดีหลายกว่าหาย โลกานี้ อยู่สบาย แน่นอนนา เอ้ยละนา ละมาฟังเอาอีกเรื่องเมืองอินทปัฏฐา ท่านั้นใช่ลับนั่นขอบข้องนครกวงกูละเป็นแนวแคว้นแดนพามนอน้ำคอง ปุโรหิตผู้อยู่ห้องนครกวงกับไผ่ถ้ำสุจิตะซื้อเจ้าคนของทานพญาหลวงนำปัญหาไปถามต่างเมืองนั่นแทนไว้นายสัญชัยฟังแล้วบ่อือโอนอพ่อน้อย ยังสมภพผู้น้อยปัญหานี้จังสิไหวเฮ็ดจังใดสิบ่ได้ให้ชาวโลกนินทาทางอยู่โลกาเฮานั่นโลกเทวดาพร้อมไปถามไผบ่มีหูปิดประตู บ่หู ปอง คนชาวโลกแห่งห้ ไปถามแล้วทั่วเด่นสุจิตตะอังแค้นได้ไปทั่วไปถามหาห้ามไปหมดกะบ่มีคนใดจากคนไกลคนไกลถามไป นั้นจนทั่ว ถึงสมภพผู้ลาปัญหานี้ก็จังถามนายสมภพตอบต้านพญาใหญ่บ่ควรถาม กษัตริย์ใดบ่ทำดีนั่นต่อสันติวงศ์เจ้า มีพระปีชาล้นจนสังขารนอลอยลวง ทั้งโลกนี้ลมกวงเทวาเจ้าก็ดังกันเด็กสมภพผู้นั้นขานตอบปัญหาเสียงชัยโยโหมา นั่นทั่วดินนอดาไตคือว่าเป็นคนใดวิชาการเกินหมู่ โลกนี่ยังบ่หูนอเธอหูแต่ผู้เดียวคนผู้ใจบ่คดเลี้ยวโลภลายข้องศีลบ่มีคนนินทาดอกอยู่โลกานี้กับทั้งเทวดาพร้อมเมืองพรม โลกอื่น กาสิโย ยกขึ้นถวายน้อมทรงพระพรนายสมภพตอบแล้วแห้วกะลันลงทับคนก็สาธุการนำดอกทั่วเมืองดังกองอินทปัฏฐาห้องไผไผ กะน้อมยืน มีแต่คนยกขึ้นซ้อส่องส่งใส่ทำนิท่านว่าไว้บกคนหุงเจริญใส ด้วยปัญญาสุภาษิตเพิ่นกะสอนเอาไว้ ว่าตังพาลานัง ผ้าสงเศรษฐังอคตังปัญญาพาลังอะลังปัญญา พะเลนุปัฏฐโถ อัตถังวินทติปันทิโต อันพลังปัญญานั้นจัดเป็นแนวอันเยี่ยมยอดประสบผลสำเร็จแท้นับเปให้ แม่นบ่ลายนอคุณยาย นอ เอ้ย ละนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า อันพลังปัญญานั้นจัดว่าประเสริฐเยี่ยมยอดกว่าพลังทั้งหลาย บัณฑิตมีพลังปัญญาสนับสนุนจึงประสบความสำเร็จ